สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่นี่สวนดอกไม้ ดอก คุณนายตื่นสาย โอเค เดี๋ยวเรามารู้จักสีต่างๆของสัตว์กันเลยนะ นี่ช้างสีส้ม สีส้ม orange โอ้ย เห็นไหม เห็นควายตรงนั้นไหม ควายก็สีส้ม orange เหมือนกัน นี่ เราควายกับช้างมารวมกันไว้ดีกว่า โอ้ย เหมือนฝนจะตกเลย ต่อไป คิงคอง คิงคอง สีแดง red สีแดง สีแดง red โอ้ย เสียงดังนิดนึงนะ ฝนตก โอ้ย เราจะหลบฝนกันดีไหมเนี่ย ต่อไป วัว สไปเดอร์แมนขี่วัวด้วยนะ วัวมีสีอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ สีขาวกับสีดำ black and white นี่ แม่วัว แม่วัวเดิน ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เราจะไปหลบฝนกันละ นี่ ช้างน้อย Little Elephant สีฟ้า สีฟ้า sky สีฟ้า โอ้โห ซนมาก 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 ดูสิ โอ้โห กระโดดดองแดงเลย ช้างน้อยแสนซนรอตรงนี้นะ ต่อไป นี่ zebra ม้าลาย ม้าลายก็มีสีขาวกับสีดำ black and white โอ้โห ม้าลายของเรา สวยมาก เหมือนพี่ม้าเลยนะ ต่อไป ม้า horse ม้าสีชมพู สีชมพู พิงค์ นี่ สวยมากเลย เด็กผู้หญิงต้องชอบแน่เลย เนี่ย นี่ <laughs> จะเดินเข้าป่าอย่างเดียวเลย ต่อไปตัวสุดท้าย สีเขียว green สีเขียว ตัวนี้ orange สีส้ม นี่นะ พี่ช้าง โอเค พี่ช้าง กับสัตว์ต่างๆ ขอตัวไปเดินเล่นในสวนดอกไม้ก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย